สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ้าย นี่กินไว้อากาศอยู่ครับ เสียดี จะได้คึกตอนขับรถ เดี๋ยวมาดูเขาได้ของเล่นมาใหม่นะ ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้ว เอ้า รถล็อก
เอาลองเปิดดิ
ฮะ
เปิดไปเลย
อ๋อ โอ้โห นี่ครับ พามาดู เขาได้ท่อมาใหม่นะ เออ คือที่ใช่ปะ เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างได้ไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ ปลายไหม อุ้ย เขาใส่ยังไงเนี่ย เออ งูเหลือม งูเหลือม เอาวะ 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 จะเอาไปใส่น้ำกิน ฮะ เออ ของแท้อีหลีวะ ฮะ จอดทาลานสร้างเอกเลย ใส่เสียดี เอาไปเทียบไปเบิ่งได้ปะ คือปะ ได้ เทียบประมาณใดเนี่ย
ประมาณนี้แหละ
โอ้ ใส่ประมาณนี้เลยเนาะ
แต่ว่า
เฮ้ย
ต้องขยับมาประมาณนี้ คิดว่านะ
มัน คันเอาขึ้นซ้ำนี่มันติดอันนี้ตัวเนี่ยเนาะ
บ่ มันต้องอยู่ระดับนี้ด้วย
เออ
ถ้าต้องยัดเข้าไปอีกนะ แต่ว่าท่อ
อ๋อ
องศาท่อมันต้องอยู่สิ
อ๋อ ต้องเอาท่อลงมาอีกเนาะ
ไม่ได้ตัดตัวนี้ย่นเขา ไม่ได้ตัดนี่ย่นเขา
มันต้องตัดนี่แม่ป๋า ตัดนี่เห็นปะ แต่ว่าเขาทาบบางที ทาบบางทีท่อมันออกมาเด้ ท่อออกมา ท่อมันออกมาท่อนหนึ่ง แต่เกิดเขานี่เห็นปะที่อยู่จังซี่
อ๋อ มันต้องงอลงมา
บ่ บ่ บ่
ฮะ
อันนี้ยังไม่ได้ตัดเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดออก
บ่ คันใส่มองเนี่ย คันใส่มองนั้นเลยอ่ะ มันจะติดหนีบ่แม่นบ่
บ่ บ่ นี่เด้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่
อ๋อ บ่ติดบ่ อ๋อ คันมันขึ้นไปอีกอะ
นี่ก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ แต่เขาเปรียบเทียบท่อระดับความสูงท่อที่อยู่ระดับนี้ แต่ว่าคันเขาใส่ท่อแล้ว ท่อมันสิอยู่ในจังซี่
แล้วมันจะขึ้นอีกเด้
มันจะขึ้นประมาณนี้
อ๋อ มันก็ได้อยู่ดอกเนาะ
ใช่
บ่ติดดอกเนาะ เออ โอ้โห ใส่ตัวเอสเลยครับ
ได้ท่อมาแล้ว
ได้ท่อมาแล้ว
ใส่นี่แหละ ตัวนี้เอาไว้ดินมันเข้าเนี่ย
ได้ อันนี้เอาไว้สิบ่
ไว้สิ
อันนี้ท่อดอกซะ อันนี้เฮ็ดหลอก
เอ็นดินเลย
ดินมันไหลเขา
นั่นเนี่ย ท่อดอกซะ
เอาไปใส่คันเขียวบ่
เออ เอาไปใส่คันพุ่น
เอาไปใส่คันพุ่น จักบาทเนี่ย
1,500
1,500
เขาเจ้าก็คือบ้าน ให้เขาตัด เอามาส่งไหนนี่ เอาส่งไหน ออกมาซื่อๆ เนี่ย ออกมาไหนเนี่ย
มันเชื่อมจริงมันตายเลย มันยากเลย
ออกมาจากไหน
ครับ ประมาณนี้
มันรอได้เห็นตัวนี้ ประมาณนี้ดิ
ครับ
โอเคเลย
ครับ
โอ้ เท่เลยว่ะ
อะไรครับ ยืนมาปากจับหมดเลย
เขาอาจจะยึดจับแล้วด้วย
จับได้หมดเนี่ย
ครับ ประมาณ
เอ๊ะ น็อตจับ
เขาว่าสามตัวไหม เขาบอก
อ๋อ
เขาบอกว่าสามตัว สองตัว
โอ้ นี่เนี่ยเนาะ
ครับ โอ้ นี่ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ผมบ่รู้ เห็นเขาเจ้า
อันนี้จะมาก่อน
ผมซื้อมา 1,500
จวดเลยเลยเนาะ
ฮะ
จวด จวดวะ จวดอยู่วะ
แล่นดีกว่าเก่าวะเนี่ย
จากแล้ว
ใส่ท่อเนี่ย แล่นเกียร์หกคือเก่าเลยเนาะ
เกียร์หกคือเก่า
เออ
อันคือเวทแฝดออกมาโหลด ก็ต้องตัดทิ้ง
สไตล์ได้อีกแฝด
นี่เอาตรงนี้
เฮ็ดสามทางเลยบ่
เออ เฮ็ดสามทางนะ ตรงนี้ออกมาก็ใส่หม่องนี้เลย
มันออกหลายฮูโพดบ่
ฮะ
ออกหลายฮูโพด
โอ้ย คือแป้วหนูเนาะ
แป้วหนู
มันสิไปเรียนร้อยซาวบ่
ร้อยซาว
เอาอีหลีนะ
ออกหลายปองหมด
ออกหลายไปเรียนเร็วดิ
บอกอันเทเลอร์บอกโจ้ยมันก็ยังเฮ็ดออกหน้าออกหลัง
โอ้ ซื้อมาแต่ไสเนี่ย
สุรินทร์ครับ สุรินทร์
โอ้
แบรนด์สุรินทร์
อ๋อ ไปที่ไปสุรินทร์มื้อนั้นนะ
ครับ
ไปไทยเทสวยดี
แบรนด์สุรินทร์
เอาไปใส่ 1.9 บ่วะ เท่วะ
ได้ดิ
ออกข้างเนาะ
ขายต่อ ขายต่อ
เอาขายต่อ
ก็ไปแล้ว
ออกค่าเดินทาง
ค่าเดินทางเนาะ 3,000 เนาะ
2,000 ไป
โอ้ย อ่ะ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
เอาไปเอาออกมาไปเก็บเด้อ
ซื้อต้องให้นะเด้อ ไปซื้อให้นะ
ค่าเดินทาง ค่าเดินทาง
แกขาย 2,000
อุ้ย เอาไปใส่มื้อใดเนี่ย
ว่าสิใส่มื้อวานนี่แหละ ในหัวว่าสิมานั่นก่อนก็เลย ซึ่งบ่ได้ตัดรถเมื่อวาน
นี่ล่ะ เอาไปใส่ในรถนี่ล่ะ จังบ่เปื้อนเนาะ จังบ่ถลอก
เขาเอิ้นว่าใส่ในรถ ใส่รถแท้มันนี่
ใส่ในรถเลยล่ะ ของแท้
เอาเงินไปใส่
ฮะ โอ้ ให้เงินใส่
ให้เงินไปใส่
อันนี้ <laughs> ถิ่มเลยได้เนี่ย
ถิ่มรถนับแล้ว
โอ้ยถังน้ำมันเขาย่านมัน ฝาถังมันฟงออกครับ <laughs> เขาฮะ เขาย่านฝาถังฟงออกวะเนี่ย
เออเป็นดีไซน์ใหม่
โอ้
สังเกตเบิ่งคุณ
ขอดีไซน์ใหม่
ว่าปกติเขาต้องใส่กุญแจล็อก เขาต้องใส่สายไฟ
โอ้
ของ THW มาเฮ็ด
แบบนี้นี่เอง
มันจะแข็งแรงนี่
แล้วฝามันบ่อยู่บ่
อยู่
อ๋อ บ่อยากมัด บ่อยากมัดคือเขา
สรุปง่ายๆเลยคือว่าเห็นหกล้อทุกคันต้องปิด
<laughs> เดี๋ยว <coughs> มันเป็นสไตล์แล้วเนาะ
บ่รู้อะ
มันเป็นเทรนด์บ่วะ เออ เป็นหยัง ผมถามแหน่ เอา เป็นหยังเขาคือต้องปิดฝาถังเอา ผมงงนี่แหละ
เห็นก็เลยปิดคือเขาเจ้าเลย
ย่านฝุ่นมันเข้าหรือจังไดวะวะ
บ่รู้ มือใหม่ เขาเฮ็ดก็เลย
อ๋อ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดตาม
แม่น
นี่แหละครับ เอ้า ช่วยบอกผมหน่อยนะ ผมก็งงเหมือนกันนะ ทำไมต้องเอาผ้าปิดฝาถัง ผมยังคิดบ่ออกเลยครับ คันย่านน้ำมันมันเหี่ย มันถืกผ้ามันก็เหี่ยคือเก่าเนาะ แม่นเนาะ คันบ่อยากให้มันเหี่ยก็เอาถุงเลยเนาะ
แบนเป็นแบนนะ
อ๋อ มันเป็นแบน
แบน
โอ้ แล้วจะมีหยังมาคืบหน้าอีกเนี่ย ได้ท่อแล้วเนี่ย
มีอยู่ครับ มี
ฮะ
อีกหลายอย่างอยู่ครับ
อุ้ย นี่ดิ แบบนี้ดิ ผมว่าทนดีว่ะแบบเนี้ย บ่ต้องอันนั้นเลยวะ เนี่ย แบบเนี้ย เออ คันจับน็อตปุ๊บ มันจะฉีกๆ ตรงนี้ เนาะ
อีกต่อไปสิติดแผ่นป้ายทะเบียน
โอ้ย อันนี้เขาเจาะเลยครับ เนี่ย เจาะเลยเนาะ เจาะแล้วก็ทะลุออกมา
ปกติเนี่ยมันต้องใส่ขอบอันนั้นพร้อม เห็นว่าคือยังรองเท้าคอนเวิร์สมันจะมีตัวนั้นรัดไว้ บ่ให้มันถืกยางโดยตรง เป็นมาตรฐาน
นี่ก็มาตรฐานอยู่เนี่ย เนี่ยมันยึดกับอันนี้เลยเนาะ ได้ของเล่นใหม่ละ เดี๋ยวกะสักพักเดี๋ยวกะเอากระบะไปชุบเลสด้วยเนาะ กระบะชุบเลสมาเลย
ปูเลส
อ๋อ ปูเลส อ๋อ <laughs> อ่ะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย